มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอรินในการกดถูกใจ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับคนที่ทำงานกับคนรักคู่รัก ให้คุณระมัดระวังคำพูด การใช้อารมณ์ ส่วนการทำงานของคุณช่วงนี้ลูกค้าพอใจกับผลงานของคุณนะคะ งานของคุณช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเดินทางไม่ค่อยได้อยู่กับที่ และมีปัญหาเรื่องงานเข้ามาให้คุณแก้ไขอยู่ตลอด ช่วงนี้ค่อนข้างจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่คุณจะมีโชค เรื่องงานจากคนที่อายุน้อยกว่า มาต่อกันในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเครียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เงินต้องมีการแบ่งออกเพื่อไปช่วยคนรักหรือว่าคู่รัก บางครั้งก็จะทะเลาะกับคนใกล้ตัวเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ในเดือนกันยายน คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยง คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อน เงินมีปัญหามีคนคอยให้ความช่วยเหลือ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์นะคะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องเงิน เงินเข้ามาเรื่อยๆ ทั้งจากงานแล้วก็โชคลาภนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรัก คนโสดมีคนแอบชอบ ถ้าคุณเปิดใจก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ช่วงนี้ในเรื่องของความรักมีอิสระมากขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวช่วงนี้ถือว่าดี ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวแทงข้างหลังในเรื่องของความรัก มาต่อเรื่องสุขภาพ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังสำหรับชาววันอาทิตย์ อุบัติเหตุเกี่ยวกับของร้อน ไฟไหม้ อุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำ ปวดไหล่ปวดแขนปวดหลัง นิ้วล็อก ช่วงนี้นอนน้อยนอนไม่พอ คิดอะไรไม่ค่อยออก มึนๆงงๆ และให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสายตา นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของหมอรินนะคะ ขอบคุณค่ะ